ถ้าไม่ถ้าถ้าแบบมันจะมีห้องห้องห้องอันนี้เว้ยห้องห้อง
ห้องห้องห้อง
ห้องค่ะ ห้อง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  <laughs>
ห้องห้อง
มันเป็นห้องฆาตกรรมบอกเลยถ้าเข้าไปอ่ะตายเคลียร์เคลียร์กับชาวต่างชาติแล้วเข้าไปแล้วขิดเลย
คิดเลยเรียบร้อย
แล้วตอนมันฆ่าแม่งเสือกตะโกนลั่นด้วยไอ้เหี้ยคีก็กรี๊ดลั่นดีรอแล้ว มันมันเป็นความรู้สึกที่แย่มาก
คอลเลอร์คอลเลอร์คอนเนอร์
นี่ถ้ามีหลายคนนี่มันคือแบบมันจะตามใครได้วะ
จริงแบบนี้ตันที่หกคนแต่เรามาเล่นกันสี่คน
เออเรื่องนี้ก็ตึงแล้ว
จริง
วิ่งวิ่งวิ่งกุญแจม่วง อืม หน้าไม้เก็บหน้าไม้เก็บได้ด้วยเหรอ
กุญแจเขียว กุญแจเขียว อันนี้มีเหรียญกับกุญแจสีส้ม กุญแจอันนี้กุญแจฟ้า อันนั้นกุญแจแดงข้างล่างเอ้ยไม่ใช่ดิ หมายถึงข้างล่างต้องใช้กุญแจแดง
ม่วงม่วงม่วงเปิดตู้ม่วงเปิดตู้เซฟแล้ว ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเคเก็บเหรียญไปแล้วนะ โคตรโคตรแย่เลยผีมันลงมาอ้าวไปเก้นเบลจ้า
ลงมาอ้าว
มีใครตายหรือเปล่ารู้สึกแปลก
ไม่มี
ๆอ๋อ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 
เฮ้ยกุญแจสีฟ้ากับค้อนโอเคเปิดก่อนกุญแจฟ้า
อืออือ I am the fresh
กุญแจฟ้าตรงข้ามตู้นี่
เปิดเปิดเปิด โอเคหยอดเหรียญให้แล้ว จะได้กราฟโอ้ my god โอ้ my god เออปิดประตูอัดหน้ามันได้เฉย เฮ้ยชาวต่างชาติยูเคนายก็ไปเครื่องสองเบอร์ไปแล้วกันหน้านักคิน
ใช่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 
เจมพอมาละ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาค้อนมา no no no
ดูเคไปทำตามหน้าที่ให้นะจีคุงดูเคมา
ไหนอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวยิงธนูให้ ขอเอ้ยอยู่เฉยๆดิ
ทุบละ อืมสวยครับตาจีคุงเคทุบละแล้วก็ตรงไหนวะ ไอ้นี่กุญแจแดงเปล่าวะคุณคุณวะ
อืม
มันมันมันกุญแจแดง เปิดซะเลย
โทจิหายไปไหนอะอย่าบอกนะว่าตายอะ
เอ้าไม่ใช่ ตัวจีคุงขีดไปแล้วมันมีเสียงแห่อยู่เฮ้ยไม่แค่เปิดไม่ได้
เดี๋ยวเห็น อันนี้เหรียญ
มันเอ้ามันไม่ใช่กุญแจแดงเหรอ
ฮะข้างล่างเหรอ
เออ
แป๊บนึงไม่แน่ใจฉันไม่เห็นแก ตรงตรงนี้ใช้กุญแจเหลือง
อ่า ประตูแดงยังไม่ได้เปิดนะ
ตรงไหนใช้เหรียญวะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เออหมูมันอยู่โอเค
โอเคจุ๊กไปก่อนนะ
มัน อ๋อ
จุกไปก่อนจุกไปก่อนสู้ๆอ๋อนี่ไงได้คีย์การ์ดละคีย์การ์ดสีฟ้าต้องใช้ตรงนี้
สีอะไรสีอะไร แล้วอย่ามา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 
เอามันไป รอไว้รอไว้รอไว้
เคเคล่ออยู่ชั้นล่างยาวเลยนะ
เคเคได้
แค่รอข้างล่างมีหนึ่ง
อ๋อตรงนี้ไม่ใช่เอ่อต้องใช้คีย์การ์ดฝั่งนู้น ไปผิดที่กับเรา
เนี่ยสีฟ้าสีฟ้าแนนมาผิดฝั่งแน่เลยระวังระวังสวนเจอเคนะใช่แนนระวัง แนนสวนสวนเข้าห้องนู้นไปเลยเดี๋ยวเคเดินตรง เอามันตามแนนว่ะ
มันก็ตาม
เอามาตามไปเคละมาตามเคละอืมผมขี่เดินไปหาได้มันคิดถึงเองจริงเลย
เคเคได้
เออไปแล้วจ้า
รักไง
โอ้โอ้โอ้เกนไม่ชอบเกนไม่ชอบคนปกปิดร่างกาย
โอ้กุญแจขาว
โอ้ my god เกือบตาย
กุญแจขาว
วิ่งแล้วจ้า
โอ้ my god
ไปแล้วจ้าระวังจ้าระวังนะ
ตาย อื
แล้วเอากุญแจขาวเหรอ
ม กุญแจขาว
กุญแจขาวในห้องห้องแรกไหมวะ
ใช่
ในสวนไปเลยมั้ง
ไม่แน่ใจหาอยู่
เออนั่นเลยไปทางนั้นเลย แล้วไปตามมันเออนี่ลาดาน แล้วไงต่อ
เหลือค้อนกับเอ่อ เหลือค้อนกับประแจ
ค้อนเหรอ เดี๋ยวนะ
ใช่
ค้อนคีไปทิ้งไหนแล้ววะน่าจะข้างล่างโอเค
อืม
ค้อนอ่ะค้อนอยู่ข้างล่างแน่หาปลาแจก่อนเลยเดี๋ยวเคจูโรเดี๋ยวเคมาเอาค้อน เฮ้ยมันไปไหน
ได้ได้ได้
ไปไหนอุบิวันเอ้าหาย เอาโลแรกครับผมโพสฟิว เอาค้อนมาแล้ว เฮ้ยเคลียร์
มีกุญแจ
ค้อนค้อนอยู่กับเคแล้วโอ๊ยชิตกใจเอ้าแล้วมันอยู่ไหนถ้าไม่อยู่กับแนน
เหลือง ฮะ
มันมันหายไปแล้ว ค้อนค้อนทุบไหน
มาค้อนทุบห้องแรกเลยอะ
แรกนะ
ห้องนี้ห้องนี้นี่นี่
นี่เคสลูก ถ้ารู้ว่ามันอยู่ไหนเคจะไม่ลุกเลย นะมาแล้วปะ
ห้องนี้ห้องนี้นี่ ไปเลยหนุนไป
เข้าเข้าไงอ่ะ
กุญแจฟ้ากุญแจเขียวใช้ไปแล้วอันนี้เหลือกุญแจเหลือง กุญแจเหลืองกับกุญแจแดง
อ๋อแดงยังไม่เจออีกเหรอ
อันนี้ไงเจอปัจจัยแล้ว ปัจจัยอยู่ข้างล่างแล้วก็โดนผีไล่อยู่
เดี๋ยวนะ เฮ้ยไปแบบที่เคคิดหน้าไม้ ยิงได้ไหมวะ
ยิงได้ยิงได้ถ้าไปเอาแครอท ไปเอาแครอทไปหาแครอทก่อนเถอะ
แครอทอยู่ข้างล่าง ไม่เดี๋ยวว่ายา
นี่ไงได้ปัจจัยละ
ตรงข้างในมีสี เอาเรารอดอ๋อรอดแล้วโอ้เย่
เหลืออะไรอีก เย้
บันนี่ตอนนี้รถไฟใช้ได้แล้วนะ
เฮ้ย
บันนี่คุณอยู่ไหน
ประเด็นคือเราชนะโดยที่ไม่เปิดประตูแดง
<laughs>
ฉันรู้ว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูแดงเลยนะแสดงว่าประตูแดงไม่จำเป็นแน่เลย
ประตูหลอก
มาต่อที่ chapter ที่แปด แปดหรือเก้าเอ้ยแปดเอ้ยเจ็ดหรือแปด
เอ๊ะดูก่อนลืมเหมือนกัน
แปดจ้าแปด
อันเนี้ยเจ็ดอันหน้าแปด
แปด สิบสองฉันตก
มันนี่มันนี่มันเป็นไรอะอยู่ข้าวมันไก่แล้วเหรอไม่กล้าไม่กล้าไม่มาแล้วเหรอ <laughs> กินยัดเคแนนยัดแครอทมากไปเปล่าบันนี่ไม่มาแล้วอ่ะดูดิจอดำด้วยอ่ะบันนี่แล้วบันนี่ก็จากไปเสียจุยนะ